aswA รีวิววันนี้นะครับเราจะมารีวิวโปรแกรม นาฬิกาดิจิตอลนะครับที่เป็น standard ของเรา ของ aswA นะครับโดยโมเดลที่ใช้ในการสาธิตในวันนี้นะครับก็จะเป็นขนาดตัวเลข ห้า นิ้วเส้นคู่นะครับ ขนาดกล่องนะครับ ยี่สิบเอ็ดคูณห้าสิบ เซนติเมตรนะครับครบครบชุดก็จะมาพร้อมกับตัวรีโมทไร้สายแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ สำหรับโปรแกรมนาฬิกาดิจิตอลนะครับที่เป็น standard ของ aswA นะครับ จะประกอบไปด้วยการแสดงผล สาม ส่วนนะครับก็คือเวลานะครับ แล้วก็ อุณหภูมิ นะครับเป็นองศาเซลเซียส แล้วก็วันที่โดยวันที่นะครับถ้าเป็นสี่หลักเนี่ยก็จะมีเฉพาะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เดือน สอง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ จะไม่ได้โชว์ตัวคริสตศักราช อันนี้ก็จะเป็นเป็นตัวฟังก์ชันหลัก ตัวการแสดงผลหลักโดยที่ สำหรับนาฬิกาโปรแกรมตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถแสดงเวลาอย่างเดียว ก็ได้ เข้าที่โปรแกรมหนึ่งนะครับถ้าเป็นโปรแกรมหนึ่งก็คือเวลาอย่างเดียวโชว์เวลาอย่างเดียวนะครับ ถ้ากดโอเคไปที่แล้วเลือกไปที่โปรแกรมสองแล้วกดโอเคก็จะเป็นการแสดง อุณหภูมิอย่างเดียวนะฮะ แล้วถ้ากดโอเคแล้วเลือกไปที่โปรแกรมสามแล้วกดโอเคก็จะเป็น วันที่อย่างเดียวนะ แล้วถ้ากดโอเคนะครับแล้วเลือกไปที่โปรแกรมสี่ก็จะเป็นการ หมุนวนสองแบบสองอย่างนะครับการแสดงผลสองอย่างนั่นก็คือ เวลา นะฮะแล้วก็อุณหภูมิ นะฮะเวลาสลับกับอุณหภูมิไปเรื่อยๆนะครับ ตาม ระยะเวลาที่เรากำหนดอย่างกรณีนี้คือกำหนดสามวิก็จะ หมุนเวียนไปเรื่อยๆโชว์สามวิแล้วก็หมุนแล้วก็เปลี่ยนโชว์สามวิแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ถ้าเราเลือกไปที่โปรแกรมห้ากดโอเคแล้วเลือกขึ้นไปที่โปรแกรมห้าก็จะเป็น เวลาสลับกับ วันที่นะครับ โปรแกรมห้านี่จะเป็นเวลาสลับกับวันที่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ overall ก่อนนะครับกดโอเคแล้วก็ไปที่โปรแกรมหกถ้าเป็นโปรแกรมหกนะครับก็จะเป็น ตัวการแสดงผลสามอย่างนะครับก็จะเป็นเวลา อุณหภูมิแล้วก็วันที่นะครับก็จะสลับ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับและเช่นกันนะครับถ้ากดโอเคแล้วเลือกไปที่โปรแกรมเจ็ด ก็จะเป็นการแสดงผลสามอย่างเหมือนกันนะครับก็คือเวลาวันที่แล้วก็อุณหภูมินะครับต่างกันนิดหน่อยสลับ หน้าสลับหลังนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็น โปรแกรมทั้งเจ็ดโปรแกรมนะครับการแสดงผลทั้งเจ็ดแบบนะครับสำหรับนาฬิกาดิจิตอลตัวนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับรีโมทเนี่ยก็จะมีตัว ปุ่มอยู่ สี่ ปุ่มนะครับ ปุ่มโอเคตรงกลาง ปุ่ม Up แล้วก็ปุ่ม ดี เอ็น นะครับ ขึ้นลงนั่นเองนะฮะแล้วก็ Escape นะครับ ยกเลิก ก็จะใช้รีโมทในการที่จะตั้งค่าต่างๆ ซึ่งการตั้งค่าต่างๆนั้นก็จะ ตั้งแล้วก็ตั้งเลยนะครับ ถ้าเราถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่ก็เราไม่จำเป็นต้องมาตั้งใหม่อีกแล้วนะครับ ทั้งการตั้งเวลาทั้งการตั้งโปรแกรมต่างๆ มันก็จะจดจำโปรแกรมแล้วก็ค่าล่าสุดต่างๆที่เราตั้งไว้ คราวนี้เราจะมาแนะนำกันนะครับว่าโดยภาพรวมของตัวนาฬิกาดิจิตอลตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นถ้ากดโอเคตรงกลางนี่ก็คือการเข้าโปรแกรมนะครับ กดโอเคตรงกลางเนี่ยก็จะมีให้เลือกด้วยกัน อย่างที่กล่าวไปนะก็จะมีทั้งหมด เจ็ด โปรแกรมนะครับ โปรแกรม หนึ่ง โปรแกรม สอง โปรแกรม สาม โปรแกรม สี่ นะฮะโปรแกรมหนึ่งนะก็คือเวลาอย่างเดียวที่ ที่แสดงไปเมื่อสักครู่นะครับ เวลาอย่างเดียว โปรแกรม สอง ก็เป็นอุณหภูมิอย่างเดียวนะครับ โปรแกรม สาม ก็จะเป็นวันที่อย่างเดียว แล้วก็ สี่ กับ ห้า นี่ก็คือการแสดง สอง อย่าง สี่ ก็คือเวลาสลับกับอุณหภูมินะฮะ แล้วถ้าเป็นโปรแกรม ห้า เวลาก็จะสลับกับ วันที่นะฮะหกส่วน หก กับ เจ็ด โปรแกรม หก กับ เจ็ด นี่ก็จะเป็นการหมุนเวียน สาม อย่างนะครับ อย่างที่ แจ้งไปนะครับ ก็จะมีการสลับลำดับกันนิดหน่อยนะครับ หก ก็คือเวลาอุณหภูมิแล้วก็วันที่ ถ้า เจ็ด ก็คือเวลา แล้วก็วันที่แล้วก็อุณหภูมิ นะครับ สาม อย่าง อันนี้จะเป็น ก็คือถ้าเราเข้า โหมดโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งถึงเจ็ด ตามนั้นนะ แล้วเราก็เลือกไปนะครับ ส่วนถ้าเรากดปุ่มโอเคต่อไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย สมมติเราตั้งโปรแกรมเรียบร้อย แล้วก็กดโอเคต่อไป time change อันนี้จะเป็นขึ้นเป็น time change นะครับ ที ซี นี่คือ time change นะครับ time change ก็คือการแสดงผลแล้วก็ ถึงจะค่อยเปลี่ยนแปลง ในกรณีตั้งแต่โปรแกรมที่ สี่ ไปจนถึงโปรแกรมที่ เจ็ด เนี่ย time change นี่ก็คือว่าจะให้ เวลาอุณหภูมิวันที่เนี่ยแสดงผลกี่วินาทีแล้วค่อยเปลี่ยน ในที่นี้ผมตั้งไว้อย่างเงี้ย ศูนย์ สาม ก็คือ สาม วิ นะ สาม วิแล้วค่อยเปลี่ยน สมมุติว่าก็คือจะมีผลตั้งแต่โปรแกรม สี่ ไปจนถึงโปรแกรม เจ็ด นะครับ อย่างสมมุติเราเลือกโปรแกรม สี่ เว้นเวลา ผมยกตัวอย่างนะฮะ เราเข้าโปรแกรม สี่ นะครับ อ่า แล้วเรากดโอเคตั้ง time change ที่ สาม วิเนี่ย อ่า ตามนี้นะครับ แล้วลองลองลองดูผลดูก็คือโปรแกรม สี่ ก็คือเวลาสลับกับอุณหภูมิใช่ไหมครับ เวลาก็จะแสดงผล สาม วิ อุณหภูมิ สาม วินะแล้วก็กลับมาเวลา สาม วิ อุณหภูมิ สาม วินะอันนี้ก็คือ time change สาม time change ศูนย์สาม จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราอยากจะให้นานขึ้นอ่าสมมุติเราจะดูผลกันนะครับ กดโอเค แล้วกดโอเคไปที่ time change นะฮะแล้วก็เปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็นสักอ่ะหกวิก็ได้ให้มันนานขึ้นหน่อย แสดงผลให้นานขึ้นแล้วค่อยหมุนเวียนนะครับ แล้วกดโอเคอ่ามาดูผลกันนะครับ อันนี้โปรแกรมที่เราเข้าอยู่ก็ยังเป็นโปรแกรม สี่ อยู่นะครับ มันก็จะแสดงผลก็คือเวลา หก วิ อุณหภูมิ หก วินะฮะแล้วค่อยหมุนกลับไป อันนี้ก็จะก็จะนานขึ้นนะก็แล้วแต่ความต้องการนะครับบางบางท่านรู้สึกว่าเออมันนานไปก็อาจจะปรับไปเป็น สาม อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็กดโอเค การแสดงผลที่โปรแกรม สี่ นี้มันก็จะ สาม วิแล้วก็หมุน สาม วิแล้วก็หมุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น time change ที่มีผลต่อการหมุนเวียนของการแสดงผลนะครับ กดโอเคแนะนำต่อไปนะครับ กดโอเคโอเค เลือกเป็นโปรแกรมอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วกดโอเคทีโอเค time change เราเลือกแล้ว ศูนย์สาม คือ time change เนี่ยมีตั้งแต่ สาม วิจนถึง ยี่สิบ วินะครับ อันนั้นจะนานไปถึง ยี่สิบ วิเลยนะอันนี้ก็จะเป็นตัว time change นะครับ ถัดจาก time change นะครับ ถ้าเรากดโอเคนะฮะ เอาใหม่นะครับ สมมุติว่าผมผมยกเลิกนะฮะทุกอย่างผมยกเลิกก็เป็นกลับมาที่การแสดงผลนะครับ ถ้าเรากดโอเคสามครั้งนะครับ หนึ่ง ครั้งก็คือให้เลือกโปรแกรมใช่ไหมครับ ครั้งที่ สอง ก็คือให้เลือก time change นะสมมุติเราเลือกเรียบร้อยแล้ว แล้วกดโอเคอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น บี อาร์ นะครับ บี อาร์ ก็คือ bright นะครับ ความสว่างสามารถจะตั้งความสว่างได้ สิบ ระดับ กดขึ้นกดลงตามต้องการนะครับหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดก็จะแสดงผลก็คือมีความสว่างขึ้นนะครับถ้าเรากดลงก็จะความสว่างก็จะลดลงนะอันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการนะครับ อันนี้จะเป็นการตั้ง บี อาร์ นะครับ แล้วก็เมื่อได้ บี อาร์ ที่ต้องการเราก็กดโอเคนะฮะ ก็คือจำไว้ว่าถ้าต้องการจะปรับความสว่างนะครับ ให้กดโอเคสามครั้ง ไม่ว่าจะแสดงผลเป็นอะไรอยู่ก็ตามนะครับ ให้กดโอเคหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะตั้ง พี อาร์ โปรแกรมใช่ไหมหนึ่งถึงเจ็ดนะนั้นถ้าเราตั้งแล้วเราก็โอเคผ่านไป Time Change ก็คือการแสดงผลเวลาการแสดงผลของทั้งหมดนะครับ ของแต่ละอัน ว่าจะให้ สาม วิแล้วหมุนเวียนอ่าถ้าเรา สาม วิไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเราก็กดโอเคผ่านไป บี อาร์ อ่าถ้าเราต้องการความสว่างน้อยแล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองเนี่ยถ้าความสว่างมากก็เป็น เก้าสิบ ไปนะครับ แล้วก็มาถึงฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ กดโอเคอีกทีนึงเนี่ย มันจะเป็น alarm นะครับ นาฬิกาตัวนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันของการตั้งปลุกได้ด้วยนะครับ alarm เนี่ยมันจะมี off กับ on นะครับ โดยการเลือกกดขึ้นกดลงนะครับ มี off มี on ถ้า off เนี่ยก็คือ alarm ก็จะไม่ต้องปลุกนะครับ การตั้งปลุกก็จะไม่มีเสียงอะไร จะไม่ได้มีการตั้งปลุก แต่ถ้าเราต้องการตั้งปลุกนะฮะ เราก็กดไปที่ on แล้วค่อยเข้าไปตั้งปลุกว่าจะให้มีการเสียงเตือนเนี่ยที่เวลาที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สมมุตินะครับ สมมุติว่าผมกด on แล้วผมก็ เข้าไปก็คือตั้งเวลาได้เลย เข้าไปตั้งเวลาในการปลุกนะครับ อยากจะให้ เวลากี่นาฬิกานะฮะถึงจะมีเสียงเตือนอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับ ก็ทำได้ก็ตั้งเวลาตามที่ต้องการไปนะครับ แล้วก็กดชั่วโมงตั้งชั่วโมงเสร็จก็กดโอเค แล้วก็มาตั้งที่นาทีนะครับเมื่อเมื่อตั้งเสร็จแล้วเราก็กดโอเค sound time ตัวนี้ก็คือ เอ่อเวลาที่เสียงเตือนจะดังนะฮะเสียง buzzer ภายในเครื่องนี้จะดังจะให้ดังกี่วินาที อันนี้เราก็ตั้งได้นะครับ กดขึ้นกดลงตามต้องการ ตั้งได้ถึง หกสิบ วินาทีนะครับ ถ้าเราตั้งเสร็จแล้วทำ sound time เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ sound effect ตัวนี้ก็จะมี สอง แบบนะครับ ก็คือ ศูนย์ กับ สอง นะครับหนึ่งกับสองนะครับ คือ หนึ่ง ก็จะเป็นเสียงจังหวะ buzzer ตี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 นะครับ เป็นจังหวะ แต่ถ้าเป็นสองนะฮะก็จะเป็นตีดยาวเลยนะฮะอันนี้ก็จะแล้วแต่เราเลือก อ่าก็เลือกอะไรไปเราก็กดโอเค อันนี้ก็ถือว่าเราตั้งเวลาตั้งปลุกเรียบร้อยนะฮะ แต่ถ้าเราต้องการปิดการปลุกนะเราก็กดโอเคโอเคไปเรื่อยๆ แล้วก็ไป off ตัวนี้ พอ off ตัวนี้ไม่ว่าเราจะตั้งปลุกไว้ที่ชั่วโมงที่เท่าไหร่ มันก็จะไม่มีเสียงนะครับ เราก็กดโอเค อันนี้ confirm ว่า เราไม่ได้ตั้งปลุกนะครับ คราวนี้เราจะมาลงรายละเอียดของการตั้งเวลา นะฮะ แล้วก็ตั้งวันที่นะครับ ส่วนอุณหภูมิเนี่ยไม่ต้องตั้งนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นลงตามสภาพอากาศรอบตัว ตัวนาฬิกาอยู่แล้วนะฮะ อันนั้นอันนั้นไม่ต้องไปตั้ง ในกรณีของการตั้งเวลานะครับ จะต้องให้หน้าจอเนี่ยแสดงเวลา ออกมาก่อน แล้วเราค่อยไปตั้งเปลี่ยนแปลง ในขณะที่สมมุติว่าเดิมเนี่ยเรามีการหมุนเวียนแบบนี้ใช่ไหมแต่เราต้องการที่จะตั้งเวลาเนี่ย เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ เราก็ไปที่โปรแกรมหนึ่งเลย กดโอเคตรงกลางนะครับ แล้วก็กดลงนะ ไม่ว่าจะตั้งโปรแกรมอะไรอยู่ก็ตาม เราก็กดมาที่โปรแกรมหนึ่งแล้วก็กดโอเคเลย อันนี้ก็จะเป็นเวลา เดิมที่เราตั้งไว้นะฮะ มันก็จะเดินของมันไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราถ้าเรารู้สึกว่าเวลามันอาจจะช้าไป หนึ่งถึงสองนาทีอะไรเงี้ย เราอยากจะเปลี่ยนแปลงนะฮะ การเปลี่ยนแปลงเวลาการตั้งเวลาเนี่ยก็สามารถจะทำได้ทันทีเลย ให้หน้าจอแสดงเวลาเดิมก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็กดขึ้นได้เลย กดขึ้นปั๊บ ชั่วโมงก็จะกระพริบเลยนะฮะสมมุติว่า เวลาตั้งเวลาผิดไปนะฮะจาก สิบเอ็ดนาฬิกาผมกลับมาเป็น เก้านาฬิกากดลงมานะฮะ พอกดลงมาปั๊บแล้วก็กดโอเคนะฮะ แล้วก็จะให้ตั้งนาทีนะครับ นาทีก็ตั้งได้กดขึ้นกดลงตามต้องการ อันนี้ก็ แล้วแต่เรานะครับ ก็คือพอได้เวลาเราก็ไปดูเทียบเวลาเอานะครับ ถ้าได้เวลาแล้วตามที่ต้องการเราก็กดโอเค โดยที่หลังจากที่เราตั้งนาทีแล้วเนี่ย ตัวนี้ที่ขึ้นมาก็คือ sec นะครับ S S C ตัวนี้ก็จะแทน second ก็คือสามารถจะตั้งได้ในระดับวินาทีเลย สมมุติเราดูเทียบเวลาอย่างกรณีการใช้เทียบเวลากรมอุทกศาสตร์เนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นวินาทีให้ เราก็สามารถตั้งความละเอียดได้ถึงระดับวินาทีได้เลยนะฮะ แล้วเราก็เมื่อได้วินาทีตามต้องการเมื่อเทียบให้ตรงกับตัวเทียบของเรานะตัวเทียบของแต่ละท่านที่เทียบเนี่ย แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้เวลาก็จะเดินเป็นเวลาใหม่ละนะเป็นเวลาที่เราตั้งใหม่ อันนี้จะเป็นในส่วนของการตั้งเวลานะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูในส่วนของการตั้งวันที่นะครับ วันที่ก็คือโปรแกรมที่สามนะฮะ เราก็ไปตั้งที่โดยตรงที่โปรแกรมที่สามเลยก็คือกดโอเคนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ พี อาร์ ศูนย์ สาม แล้วก็กดโอเคอ่าเวลาก็จะขึ้นอ่าวันที่ก็จะขึ้นมาก็จะเป็นอ่าอย่างกรณีนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เดือนสอง ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงวันที่นะฮะ สมมุติว่าอันนี้ไม่ใช่ เราก็กดขึ้นได้เลย กดขึ้นปั๊บ ก็จะตั้งวันที่อ่ะสมมุติวันที่วันวันที่ สิบแปด สิบเก้า อะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็กดโอเค อันนี้เดือนอะไร เดือนกุมภาเดือนสอง เดือนมกรามีนาอะไรก็ว่าไปนะฮะ เดือนสามอ่ะแล้วก็กดโอเค หลังจากเราตั้งวันที่กับเดือนแล้ว เขาก็จะให้ตั้งคริสตศักราชนะครับ สองศูนย์ แล้วก็อะไรนะฮะ ตัวเลขหลังนี้จะเป็นอย่างปีนี้เป็นคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ อ่าเราก็เป็น ยี่สิบสี่ อ่าแล้วถ้าปีหน้า สมมุติว่าไปถึงปีหน้าเราไปตั้งอ่าอันนี้เป็นเวลาปัจจุบันอ่าก็เป็น ยี่สิบสี่ ไป ก็โอเคนะครับ จะตั้งยังไงก็ได้ก็แล้วแต่เราก็กดโอเค confirm ไปก็จะขึ้นเป็นวันที่แล้วก็เดือนของปี สองพันยี่สิบสี่ นะแต่ว่าตัวปีไม่ได้โชว์เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปดูรายละเอียดของการตั้งปลุกนะครับ ในกรณีที่ต้องการจะตั้งปลุกสมมุตินะครับ เราไปที่ พี อาร์ เราจะทดลองนะครับ สมมุติไปที่ พี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปดูเวลานี้ ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ อ่า แล้วผมอยากจะตั้งปลุก ผมก็เข้าไปที่กดโอเคนะครับ กดโอเคไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอกับฟังก์ชัน Alarm แล้วก็ผมก็ on นะฮะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ผมอยากจะลองฟังเสียงปลุกดูนะฮะ เมื่อกี้เวลาจริงคือ เก้า ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม เก้า อ่า ผม เก้า ผมอยากจะฟังเสียงดู หรือเราจะต้องตั้งปลุกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง ยกตัวอย่างให้ดูอ่าสมมุติว่าอันนี้อ่ะยี่สิบสองอ่าสมมุติเก้ายี่สิบสองแล้วกันนะครับ แล้วก็กดโอเคอ่าเห็นไหมพอดีเวลาจริงเนี่ยมันเก้ายี่สิบสองไปแล้วงั้นงั้นผมเอาใหม่นะครับ ผมจะลองเป็น on นะครับ on เข้าไปเก้าแล้วก็ยี่สิบสามดูนะยี่สิบสามแล้วก็กดโอเค อ่าให้ดังพอถึงเก้านาฬิกายี่สิบสามให้ผมให้ดังสักสิบวิเลย นะแล้วก็กดโอเค แล้วก็ให้เสียงเป็นตีดตีดตีดอ่าลองตีดตีดตีดก็คือหนึ่งแต่ถ้าตีดยาวเลยก็คือสอง อ่าผมลองให้ตีดตีดตีดเป็นจังหวะ แล้วก็กดโอเคอ่า ปัจจุบันนี้คือเวลาแล้วกดพอกดโอเคปุ๊บเนี่ยหน้าจอมันจะกลับมาเป็นเวลาปัจจุบัน แต่เมื่อกี้เนี่ยเราตั้งไว้ที่เอ่อเก้าโมงยี่สิบสามนะฮะว่าให้มันปลุกใช่ไหมครับ แล้วลองดูว่าถ้าสมมุติเวลาถึงเก้าโมงยี่สิบสามแล้วจะเป็นยังไง เมื่อกี้ผมตั้งไว้ให้มันปลุกเนี่ยก็คือเอ่อให้ดังเนี่ย sound time เนี่ยให้ดังสิบวิ นะให้ดังเป็นจังหวะ เป็น เอ่อเป็นจังหวะตีตีอ่านี่ก็คือตามที่ ตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ก็คือพอถึงเก้าโมงยี่สิบสามปั๊บเนี่ย ก็จะให้มันดังไปสิบวินะเป็นจังหวะตีตีตีแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมจะลองอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็จะมาลองอีกแบบหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมจะลองไปตั้งปลุกอ่าปัจจุบันก็ให้มันเดินไปนะครับ แล้วก็กดโอเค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  เข้าไปที่ alarm อีกครั้งก็กดโอเค อ่าเก้าโมงผมให้ไว้นะแล้วก็ผมลองตั้งเป็นยี่สิบสี่ดูอ่าลองให้มันไปถึงยี่สิบสี่แล้วลองเตือนดูนะครับ แล้วก็กดโอเค ให้ดังสิบวิเหมือนเดิม แล้วก็กดโอเค ส่วน Sound Effect ผมให้เป็นเลขสองนะครับ ก็คือดังยาวเลย เดี๋ยวจะลองมาดูว่าดังยาวเป็นไงนะครับ แล้วก็กดโอเค เอาละคราวนี้กลับมาที่หน้าจอเป็นเวลาปัจจุบันก็คือเก้าโมงยี่สิบสามแต่ผมตั้งปลุกไว้เนี่ยเก้าโมงยี่สิบสี่ เก้าโมงยี่สิบสี่แล้วให้มีเสียงเตือนนานไปสิบวิ อ่าเห็นไหมครับพอเก้าโมงยี่สิบสี่เสียงเดินนางยังยาวเพราะว่าเราไปเลือก เอ่อ sound effect ที่ศูนย์สอง sound effect ศูนย์สองก็คือให้เสียงมันยาวต่อเนื่อง โอเคก็คือจบจบที่สิบวิแล้วก็ เวลาก็ เดินปกตินะเสียงปลุกก็จบไป แล้วเมื่อถึงเวลาเก้าโมงยี่สิบสี่ของอีกวันหนึ่ง มันก็จะดังเสียงเตือนก็จะดังแบบนี้อีกก็คือมันเป็นการตั้งปลุก ในเวลานั้นๆของทุกวันนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราเราอยากจะปิดไปเราจะปิดปลุกไปนะครับเราก็กดโอเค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 มาเรื่อยๆที่ตัวนี้พอถึง alarm เราก็ off ไปก็คือ มันก็จะมี on กับ off เท่านั้นเองถ้า on ก็จะมีเสียงปลุกตามเวลาที่เราตั้งไว้ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มีเสียงปลุกละจะดูเวลาอย่างเดียวจะดูเวลาจะแค่ดูเท่านั้นไม่ต้องปลุกเราก็มาที่ off แล้วเราก็กดโอเค อันนี้ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ปลุกแล้วนะอันนี้ก็จะเป็น เป็นฟังก์ชันของการการปลุก ตรงนี้นะครับ คราวนี้ปัจจุบัน ยี่สิบห้า เดี๋ยวผมจะลองอีกกรณีหนึ่งนะครับ กดปุ่มโอเค เข้าไป นะลองตั้ง alarm ตั้งเป็น เก้าโมง ยี่สิบหก นาที แล้วลองเหมือนเดิมนะครับ สิบ วิแล้วก็ ดังต่อเนื่องนะฮะ คือเดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ต้องรอให้มันถึง สิบ วิแล้วผมจะสามารถปิด ปิดเสียงปลุกได้ สมมติกรณีที่มันถึงเสียงปลุกแล้วเรา เรารู้ตัวแล้ว เราไม่อยากให้มันดังนานถึง สิบ วิ เราก็สามารถจะมาหยุดได้ที่ รีโมทด้วยนะฮะ ไม่ต้องรอให้ ให้ดังไปถึง สิบ วินะฮะ เดี๋ยวจะลองดูเอฟเฟกต์เมื่อกี้ผมตั้งไว้ เก้าโมงยี่สิบหก นะฮะ ให้มันดัง ยาว สิบ วิ เป็นเสียงต่อเนื่องเลยนะฮะ ก็คือไปที่ Sound Effect ที่ ศูนย์สอง อ่า คราวนี้ผมรู้ตัวแล้ว ผมไม่ต้องให้ถึง สิบ วิหรอก ผมกด Escape เลย พอกด Escape ปุ๊บ เสียงก็จะ Escape นี่ก็ถือเป็นการยกเลิก ก็ยกเลิกไป การปลุกครั้งนี้ก็ถือว่าเสียงก็จะหยุดไป ไม่ต้อง ไม่ต้องให้ถึง สิบ วิก็ได้ ก็แล้วแต่เรานะฮะ เราอยากจะ ตั้งไว้ยาวๆเพื่อให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาเพื่อที่จะมากดปิดที่รีโมทก็ทำได้เช่นกัน การปิดก็คือกด Escape ไป อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ฟังก์ชันต่างๆ กับการใช้งาน ด้วยรีโมทนะครับ สำหรับนาฬิกาตัวนี้เนี่ยนอกจากจะใช้งานที่รีโมททั้ง สี่ ปุ่มแล้วเนี่ยนะฮะ ก็สามารถที่จะมาใช้งานที่ตัวสวิตช์ด้านข้างนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ คือการเรียงของปุ่มของปุ่มเนี่ยนะฮะก็จะมีปุ่ม สีเหลืองก็คือโอเค สีฟ้าก็คือปุ่ม up ดี เอ็น ก็คือปุ่ม down ดี เอ็น นะครับ ปุ่มสีเขียว แล้วก็ escape ก็คือถ้าเทียบแล้วมันก็คือ ลักษณะเดียวกับ ของที่รีโมทเช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่า ตำแหน่งก็การจัดวางก็อาจจะต่างกันนิดหน่อย ปุ่มโอเคของ รีโมทเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ แต่ถ้าปุ่มโอเคของ ตัว กล่องเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนสุด และ up นะ up อยู่ข้างบน และ down อยู่ข้างล่าง เป็นปุ่มสีเขียวนี้ แต่ up ของตัวกล่องก็จะอยู่ที่ ก็จะเป็นปุ่มสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ down นะฮะ ดี เอ็น ก็จะมาอยู่ที่สีเขียว และ Escape ก็ อยู่ที่สีแดง ก็ ลักษณะการทำงานนะครับ ก็จะ เช่นเดียวกันนะครับ การเข้าโปรแกรมต่างๆ แทนที่เราจะกดปุ่มโอเคตรงกลาง ก็จะมากดที่โอเคตรงนี้ แล้วก็เลือกกดขึ้น กดลงนะฮะตามต้องการ แล้วถ้ายกเลิกก็ กด Escape ไป อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มนะฮะ สามารถที่จะ ใช้รีโมทก็ได้นะครับ แล้วก็มาใช้ ปุ่มด้านข้างของนาฬิกาด้วยก็ได้เช่นกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวม ของโปรแกรม Standard นะครับ ตัวนาฬิกานะครับ แล้วก็ อุณหภูมิแล้วก็วันที่นะครับ สามารถที่จะ แสดงนะฮะหมุนเวียนได้ สาม อย่าง หรือแสดงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ